สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องฮาโลวีนกันนะครับ ในส่วนของ Nonnoi เนี่ยเรียกว่ายังไม่ได้เปิดเลยนะครับมีทั้งหมด 360 กล่องเนาะของรางวัลเนี่ยก็จะมีที่ไฮไลท์เนี่ยก็ต้องเป็นของสีแดงถูกต้องไหม ก็จะมีพวก essence อัพ rune skill ตำนานอัพ rune link ตำนานนะครับหินสลักโอ้ให้เป็นแบบเต็มเลยนะครับเป็นแบบเฉพาะนะได้จากกล่องนี้ก็เอาไปขายไม่ได้นะครับเอามาใช้เองเท่านั้นร่องรอยอาวุธก็ดีครับอันนี้ก็ราคาประมาณ 20 บีก็โดยรวมก็เน้นของแดงไว้ก่อนแล้วกันเจ้าตัวภูที่อยู่ใน map นอกจากจะ drop ของตำนานแบบสุ่ม off แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสได้กล่องของรางวัลพิเศษของแม่มดภูนะครับของรางวัลก็จะดีกว่าปกตินะเนี่ยผมฟาร์มหนักอยู่นะยัง drop มาแค่5กล่องเองนะครับนี่แหละเน้นพวกหินสลัก rune skill rune link เปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะกว่ากล่องแรกเนาะ อ่ะถ้างั้นก็พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับไปทีละเท่าไหร่ดี10กล่องแล้วกันเนาะสบายสบาย อันนี้อะไรเนี่ยกล่องเลือก ยันฮาโลวีนเนาะอ๋อก็คือเลือกยันได้แบบเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ ได้ essence บริสุทธิ์มาอันนึง เปลี่ยนแปลง rune trigger ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ปึ๊บ ไม่ค่อยดีครับ กล่องเลือกยัน ก็เรียกว่าลุ้นในลุ้นอีกทีหนึ่งนะถ้าได้กล่องเลือกยันนะครับแต่ส่วนใหญ่ยันมันก็หาตรงยากอะเนาะ เอาไปฮึบ essence rune บริสุทธิ์อีกแล้ว10ไปสัก60กล่องก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ โหนี่ให้ essence บริสุทธิ์เยอะนะครับ อยากได้หินสลักเนาะ ฮึบ ยังไม่มาครับ อ่ะงั้นเราจะเพิ่มเป็น20นะในเมื่อมันไม่มาเราต้องเพิ่ม ปริมาณเข้าไป เอาไปกันครับ เอ๊ะ โอ้มันเป็น essence อัพยันเป็น rare อยากได้เป็นตำนานนะครับ ดอกพวกมาน้ำดวงดาวก็โอเคนะครับพวกแก๊งของคราฟนะครับ ปึ๊บ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ดีครับมีคริสตัลของคราวครับ rune link เป็นตำนานนะแล้วก็อาวุธระดับสูงเอ้ยอันนี้รอบนี้ดีครับ เราเปิดเท่าไหร่เราเปิด20เนาะ ดูดีดูดีเปิดทีละ20ก็ได้ เพิ่มอยู่กดค้างไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยฮึบ เอาเข้าแล้วมาแล้วดวงมานะครับหินสลัก rune skill เต็มเม็ดเลยนะ เฮ้ย ลองอีกทีดิ กดค้างครับ แล้วปล่อยครับ เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว <laughs> อ่ะ โอเค รันที่20ผมว่าน่าจะกำลังดีนะ กดค้างครับ ปล่อย ไม่เกี่ยวแหละ โอ้ ไม่เกี่ยวแหละ เพิ่มเป็นเท่าไหร่ดี 25ไหม 25 ไป4ที ไป เอ้ย นี่ skill ตำนานอันนึงรูลิงออกมาครบแหละ นะ ได้ทุกอย่างที่ควรจะได้นะครับ ไปรีพวกอเวกที่ออฟกากๆนะครับ ไป โอ้โห นี่เค็มมาก เอ้ย แต่ว่าได้ตัวคราฟนะ คิดในแง่ดีนะครับ ได้ตัวคราฟเยอะ ไป ตำนานมาอีกแล้ว โอ้ อัพยันตำนานเหมือนจะ drop ยากนะ อีกสักเม็ดไหม หินสลักอีกสักเม็ดนึง ไป ตำนานนะครับ รูลิงเป็นตำนานนะครับ โอเค พอได้ เอาถัดไป จัดไปแบบเบิ่มเบิ่ม 52 รอบ กองมา มา เหมาเหมา เปิดแบบส่ง ปุ๊บ เดี๋ยวนะ รูลิงตำนานก็ เฮ้ย ก็โอเคนะ เอาจริง เพราะรูลิงตำนานเนี่ย เราหาธาตุผืนดินมาอีกสัก 400 มันก็อัพเป็นหินสลักแหละนะครับ ฟาร์มเอาเดี๋ยวก็ได้นะ โอเค เอ้ย มีแถมหรือเปล่า กดอีกทีมันอาจจะมีอีกหน้าหนึ่งป่ะ <laughs> แถมยันเมจิก เอาไปอีก50 ขออีกสักเม็ดดิ กอง ฮึบ อื้อหือ ฟอกไต ให้เปิดเยอะๆแม่งดวงเหมือนจะไม่ค่อยดีว่ะ เปิดทีละ20 25น่าจะดีกว่านะผมว่า คือ50ถ้าไปแล้วมันไปเลยนะครับ โอ้ได้เปลี่ยนแปลงรูทิเกอร์อันนึงนะครับ เอาถัดไปครับ กล่องรางวัลแม่มดภูนะ เฮ้ย หมุนเวียนยันตำนานเหรอ อันนั้นปะ ไอ้ที่ทำให้เราขึ้นยันตำนานได้อีกครั้งหนึ่งเหรอ โอกาสมันเท่าไหร่วะ จริงๆในเว็บมันมีบอกนะ แต่ผมจำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าเราก็เปิดไปแบบไม่รู้แล้วกันนะ ฮึบ คิซันของทาวครับ กล่องนี้แบบเรทดี เรทดี ฮึบ ไอ้กล่องอะไรเนี่ย ร่องรอยระดับสูง อุ้ย ดี เพราะว่าระดับสูงเราเลือกอาวุธหมด ก็คือ10ชิ้นเลยเหรอ โอ้โห จัดไปครับ โอ้ย อันนี้ของดี ขายได้ด้วยที่สำคัญ เท่ากับเท่าไหร่ 200 บี้ โอ้ เรียบร้อย สัตว์เลี้ยงผมมีข้าวกินแล้ว เอาไป ฮึบ อ้าว เอ้ย ขายได้เปล่า โอ้ย ขายไม่ได้ เอามาใช้เองโอ้ยโหถ้าขายได้นี่เป็นพันบี้เลยนะอันนี้ ของดี ของดี คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว อันนั้นก็คือเปลี่ยนแปลงยันตำนานนะครับ เอ้ย เขาเรียกว่าหมุนเวียนยันตำนานนะ อีกเว็บนึง โอ้ย เป็น rune skill อัพเป็นตำนานนะครับ เอ้า กล่องสุดท้ายกองไหม เอ้า เปิดไปแล้ว อ่ะ ลั่น มันกล่องสุดท้ายแล้วไง มันไม่มีให้เลือกจำนวนนะ ก็ได้ rune skill ตำนาน แล้วก็ rune link ตำนานนะครับ โอเค โห เบิ่มเบิ่มนะ วันนี้สรุปเรา ได้อะไรไปบ้าง นี่เลยครับ ปึ๊บปั๊บ โป๊ะเป๊ะโป้งบัง โอ้โห มาทุกอันครับ ที่มีนะ พวกวัตถุดิบคราฟแบบเบิ่มเบิ่ม ก็อย่าลืมเปิดกล่องด้วยนะ ใครดองไว้แบบ Nonnoi ต้องระวังนะครับ กิจกรรมหมดวันที่ 9 พฤศจิกายน ก็เรียกว่าอีกประมาณ 10 วัน อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。